ที่ห้องเจ้าคำผงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับแคปซูล มอบสมุนไพรฟ้าทลายโจรกระชายขาวจำนวน เก้าหมื่น เม็ด จากดอกเตอร์วัชรพล บุตรมงคล ผู้แทนชมรมสมุนไพรไทยก้าวหน้า ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำสมุนไพรป้องกันไข้หวัด โดยเบื้องต้นจังหวัดจะได้มอบให้กับเรือนจำกลางอุบลราชธานี รักษาผู้ที่มีอาการไข้หวัด สมุนไพรเป็นอีกทางเลือกที่ได้รับการยอมรับและพร้อมนำไปช่วยรักษาควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบัน สำหรับข้อแนะนำวิธีใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรง ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรครุนแรง โรคร่วมสำคัญ ให้ใช้สารสกัดฟ้าทลายโจรที่มีปริมาณสารแอนโดรกราโฟไรฟ์ หกสิบ มิลลิกรัม วันละ สาม ครั้งก่อนอาหารเช้า กลางวันและเย็น รวม หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกันนาน ห้า วัน ข้อควรระวังคือผู้ที่มีอาการแพ้ฟ้าทลายโจร หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร และควรระวังการใช้ยานี้ร่วมกับยาวาฟาริน แอสไพริน โคพิโดเกรล และยาลดความดันโลหิต และไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกินไป
หมอ สมาคมหมอปัญญา